เป็นที่รู้ๆกันดีนะครับผมว่าตอนนี้นะครับผมเกม Free Fire เนี่ยเป็นเกมที่ได้รับดราม่าเยอะมากเลยนะครับผมก็แบบเป็นเกมที่แบบโดนถล่มอ่ะเออคือพี่ๆก็แบบรู้สึกเสียใจอยู่นะว่าเกมเก่าพี่อ่ะที่จริงพี่อ่ะเป็นเด็ก Free Fire เก่านะเป็นแบบคือพี่อ่ะไปแข่งแบบเล่นจนได้แข่งแล้วก็แบบไปแข่งเป็นแชมป์อ่ะเออแต่ว่าแบบพี่แข่งเบื่อแล้วพี่ก็เลยวางมือไม่ได้เล่นไปนะแล้วก็มาได้ยินข่าวว่าแบบเฮ้ย Free Fire มีดราม่าว่าแบบเกมขยะบ้างเกมแบบปัญญาอ่อนบ้างอะไรแบบนี้นะพี่ก็เลยว่าวันนี้จะมาทำคลิปแบบเปรียบเทียบให้ดูครับผมว่าทำไมแบบ rov คนถึงมาเล่น rov มากกว่าเกม Free Fire นะเฮ้ยทำไมแบบ Free Fire แบบไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วแบบมีแต่เด็กกระโปงเล่นอะไรประมาณแบบเนี้ยเออพี่ก็จะแบบทำคลิปแบบเปรียบเทียบด้วยแล้วก็จะเล่นเกมไปด้วยนะครับผมน้องๆก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมว่ามันจะมีอะไรที่พี่จะเอามาเล่าบ้างนะโอเคไปกันเลย ก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมจะบอกก่อนนะว่าสาเหตุทำไมผมถึงแบบไม่เล่น Free Fire นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะว่า Free Fire เป็นเกมที่ผมแบบรู้สึกว่ามันเล่นยากมากเลยนะครับผมมากกว่ากว่าเกมอื่นๆเลยนะผมเลยรู้สึกว่าแบบเกม Free Fire แม่งแบบเป็นเกมที่แบบไม่ได้ไม่ได้ใช้ฝีมือตัวเองเล่นอ่ะผมเลยแบบไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็แบบ ออกมาแบบแบบเลิกเล่นไปเลยนะก็มาเล่นเกมอื่นแทนนะครับผมซึ่งช่วงนี้มันก็จะมีกระแสแบบว่าประมาณแบบว่าปืนแบบเอ้ยแบบปืนอ่า skin แบบมี stack อะไรประมาณแบบนี้น้องๆก็คือแบบบางทีพี่ก็ขำนะแบบเฮ้ยแบบเกมบ้าอะไรแม่งแบบซื้อ skin แล้วมึงแถม stack มึงบ้าหรือเปล่า จี เอ็ม ก็เลยแบบผมรู้สึกแบบไม่พอใจตรงนี้เลยนะครับผมว่าแบบเอ้ยเกมทำไมแบบว่าเกม Free Fire แม่งแบบซื้อ skin แล้วแม่งแม่งต้องมี stack ต้องบวก damage นะทุกคนก็แบบคือมันแบบนี้มันก็เอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นดิ อันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่สมควรนะแล้วผมก็เลยแบบรู้สึกแบบว่าช่วงนี้เห็นบ่อยมากเลยแบบไอ้ยูทูบเบอร์ก็แบบว่าแบบมาทำแบบคลิปแบบเอ้ย มันจริงหรือเปล่าที่ Free Fire มันเป็นเกมขยะนะครับผมส่วนตัวผมผมคิดว่าก็ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเกมปกตินะผมไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากบอกว่ามันเป็นเกมขยะอะไรนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าผู้พัฒนาเกมอ่ะเขารู้สึกว่าแบบเออจะจะเห็นแก่ได้เกินไปหรือเปล่าเอออันนี้พี่ก็ไม่รู้นะผมก็เลยแบบให้เหตุผลประมาณแบบว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้ฝีมือในการเล่นนะผมก็เลยแบบออกมาไม่ไม่เล่นเกมนี้นะครับผมแล้วก็ไปเล่นที่จริงผมเล่นอยู่หลายเกมอยู่นะก็มีแต่ก่อนก็มี พับจี ที่น้องๆเห็นนะว่าพี่ก็ทำคลิป พับจี ลงไปอยู่แต่ว่าแบบ พับจี มันแบบเป็นเกมที่ใช้สเปคสูงไงพี่ก็เลยแบบขี้เกียจเล่นแล้วก็แบบคอมมีปัญหาด้วยก็เลยไม่เล่นนะแล้วก็ถามว่ามันข้อแตกต่างอะไรกันระหว่างแบบอ่า rov กับ Free Fire นะครับผมถามว่าเกมสองเกมนี้ไม่เหมือนกันเลยนะทุกคนแบบว่าแบบ rov ก็ส่วน rov นะส่วนมากจะไม่ค่อยได้รับแบบกระแสดราม่าเท่าไหร่นะน้องๆพี่ก็เลยแบบรู้สึกว่าไอ้ rov มันก็ไม่มีอะไรเปรียบเทียบกับ Free Fire นะแต่ว่าถ้าถามความรู้สึกพี่ว่าทำไมพี่ถึงมาเล่น rov นะครับผมก็ <laughs> ก็แบบคนดูมันเยอะอะเอออะไรประมาณแบบนี้นะน้องๆอุ้ยไอ้เหี้ยป้อมแตกแล้วเหรอโอ้ยไอ้เหี้ยทำไมไม่มีใครมากันวะทุกคนโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งขึ้นไปบนหมดเลยอะ ก็จะมีประมาณนั้นนะสำหรับแบบกระแสพวก Free Fire นะแต่ว่าแบบถามว่าพี่รู้สึกยังไงที่เขาแบบทำอ่า skin มาบวก stack นะพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ รู้สึกว่ามันแบบเอ้ยมันมีที่ไหนอะเกมแบบมีซื้อ skin แล้วแบบเพิ่มเพิ่ม damage อ่าในปืนด้วยมันไม่มีหรอกน้องๆไอ้ จี เอ็ม เบนโตะอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้จักชื่อมันนะไอ้ใส่แว่นอะก็แบบมึงก็แบบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัวเกมก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนเขาจะไม่ค่อยใส่ใจผู้เล่นด้วยอะครับผมผมก็เลยแบบ รู้สึกว่าเป็นเกมที่ไม่ได้บอกว่ามันเกมขยะนะทุกคนก็แบบมันก็ยังเล่นได้นะแต่ว่าบางบางส่วนก็ต้องยอมรับความจริงนะว่าแบบว่าแบบคือมันไม่ได้เป็นเกมที่แบบอะไรขนาดนั้นไงอุ้ยเชี่ยอย่าเพิ่งตีป้อมโอ้แก๊กดึงไม่โดนถ้ามึงแก๊กดึงโดนนี่เสร็จเลยนะ ผมว่าผมถอยก่อนดีกว่าออกมาออกมา ก็แบบจะมีประมาณแบบนี้เลยนะแต่ว่าถามว่าเอาอ่าเกมไหนสนุกกว่ากันผมรู้สึกว่าถ้าถามว่ารู้สึกผมรู้สึกว่าที่จริงผมชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดนะเออ Battle Royale อะไรประมาณแบบนี้แต่ว่าแบบ คือพี่ก็ ไม่รู้จะเออเกมพวกนี้แบบพี่ทำไปแล้วมันไม่ค่อยมีคนดูพี่ก็เลยไม่ได้ทำนะแต่ก็อย่างว่าพี่พี่พี่เล่นเกมไหนพี่ก็โหดอยู่แล้วอะครับผมน้องๆก็แบบเออก็อันนี้ก็เป็นที่รู้ๆกันดูคือตอนที่ไปแข่ง Free Fire พี่ก็ได้แชมป์เออแบบแต่ว่ามีมีรูปอยู่นะแต่ว่าแบบเออพอดีว่าแบบพี่ปิดเปิดเปิดเผยตัวตนไม่ได้ว่าพี่เป็นนักแข่งนะแบบว่าจะมาทำ YouTube อะไรนี้เดี๋ยว YouTube เขาจะไม่ให้ทำนะครับผมแบบว่าคุณจะโหดเกินไปที่จะเล่นเกมอ่ะเออเขาก็เลยทำลายหลักฐานนะว่าพี่แบบเฮ้ยเล่น rov โหดนะหรือว่าเล่นเกมอื่นแบบเป็นแชมป์อะไรประมาณนี้เอ้ยแก๊กมันอยู่เลนบนนะเพื่อไอ้ซานิไปแทงให้หน่อยดีโอ้ยอย่าดึงโดน เอาเลยครับผม จังหวะนี้ผม ulti ไปก่อนนะ ulti ไปก่อนเฮ้ยมึงรอดปะเนี่ย บอกว่าไม่รอดนะโอ้ยโอ้โหเหี้ยตายอะไรครับเนี่ยเฮ้ย เอาดิ อีกนิดเดียวโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแบบไอ เอลสูแม่งอีกนิดเดียวเองอ่ะโอ้ยเพื่อนไปไหนกันครับเนี่ยโอ้ mage ไม่ขึ้นมาเติมบนนะครับโอ้โหยังแบบเกมมันอะไรของมันเนี่ยโอ้ตายเป็นไงครับผมตายโอ้โหเรียบร้อยแต่ว่าผมไปไปฟาร์มดีกว่าวะ ก็สำหรับดราม่าที่เห็นกันทุกวันนี้ก็น้องๆหนูๆก็แบบต้องแบบต้องใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะน้องๆแบบที่เห็นพี่ก็รู้สึกแบบ ไม่สบายใจเหมือนกันในในฐานะคนที่แบบชอบเล่นเกมอ่ะ แต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะครับผมแบบว่าแบบที่จริงเกม Free Fire มันก็มีเสน่ห์ของมันนะเออไม่ใช่แบบว่าแบบมันไม่ไม่ไม่สนุกมันก็เป็นเกมที่แบบยุคแรกๆนี่แบบใครก็เล่นกันเยอะนะ เฮ้ยมึงอย่าล่อตีนมาดิเฮ้ย โอ้โหเชี่ยไม่ ดีมันมันไม่แย่ง buff ผม เฮ้ย ได้ปะเนี่ยโอ้โหสวยครับผมจังหวะนี้เอลสุเอลสุเอลสุโอ้เฮียแบบโดนพี่หลอยหลังอะครับผมก็แบบเห็นพลาสติกการเล่น carry ของพี่ก็แบบก็พี่เป็นเด็ก Free Fire เก่าไงพี่ก็เลยแบบมีแบบการแบบการยิงที่แบบโคตรโคตรแรงอะคือมันบวก damage ในตัวพี่ไง คือแบบในตัวพี่แบบมี damage ทุกเกมอะไม่ว่าจะเล่นเกมไหนมันก็โหดทุกเกมอะเออ เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนนะเอ้ยผมตาย ตอนไหนวะเออลืมไปมันตายตอนเอลสุนี่หว่า ก็แบบพี่ก็แบบมีพรสวรรค์ในแบบ carry อะไรประมาณนี้เพราะพี่แบบเล่นเล่น Free Fire มาก่อนแต่ว่าตอนนี้แบบ Free Fire ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับผมก็ส่วนมากก็จะมีแต่เด็กนะที่ไปเล่นนะครับผมอันนี้มันก็ต้องแบบก็ต้องยอมรับว่าเกมเขาแบบสำหรับเด็กนะ ผู้ใหญ่ก็มีครับผมแต่ว่าแบบมันก็ยังไม่ค่อยเยอะสำหรับเกมอื่นไงเฮ้ยไอเพนมันอยู่ตรงนี้นะโอ้โหเหี้ยมันเกือบโดน มึงก็ดึงดิแก๊กโอ้โหอะไรครับเนี่ยดึงมาหน่อยดี โอ้โหคือปั๊บอือหืออือหือ อือหือแตกไปโอ้โหไอ้เหี้ยตลาดที่โอ้โหไอ้ แบบตลาดที่อ่ะโอ้โหแบบเด็กกระโปรงแม่งแบบตลาดที่คือเขาเป็นเป็นแบบแบบคือเขาเขาเขาจะลาดพี่อ่ะแต่ว่าแบบ damage แบบในตัวยังไม่แรงพอนะคือแบบต้องใช้เวลาฝึกฝนแบบประมาณแบบหลายล้านปีนะแบบว่าถึงจะแบบมี damage ที่แบบคือเข้ามาตายเลยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนพี่อ่ะเออคือแบบเมื่อกี้พี่ก็แบบ ใช้ทักษะแบบช่ำชองมานะ โอ้โหเพื่อนเอาป้อมหน่อยดิเพื่อนโอ้โหแบบที่แพ้นะบอกก่อนที่เกมนำแล้วแม่งไม่เล่นจริงจังเลยวะก็น่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะแบบว่าแบบในส่วนตัวผมคิดว่ามันมันน่าจะมีผลตรงที่ผมผมไม่อยากนะว่าแบบเกมที่แบบที่เขาพูดกันบอกว่าแบบเฮ้ยเกม Free Fire แม่งแบบไม่มีประตูไอ้นี่ผมรู้สึกว่ามันแม่งแบบรู้สึกว่ามันไร้สาระนะพูดตรงๆเลยเออพูดตรงๆเลยแม่งแบบผมไม่เข้าใจแม่งมีประตูไม่มีประตูมันมันมันเกี่ยวอะไรกับเกมวะผมไม่เข้าใจเลยเออแต่ว่าแบบไม่ได้เข้าข้างเกมไหนนะทุกคนแบบว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าแบบเอ้ยเป็นแบบ ไปเข้าข้าง พับจี อะไรเอ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงทุบหน่อยดิ โอ้โหเชี่ยเอ้ยแม่งก็ไม่โดดนะไอ้ทุกคนโอ้โหเฮียแม่งเอ้ยมึงก็จะรอกูตายก่อนใช่ป่ะถึงค่อยตีซานิดแม่งคือแบบในที่ทุกคนเห็นว่าแบบมีคนแบบว่าเกมไม่มีประตูไอ้ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตรรกะที่ปัญญาอ่อนมากเลยนะคือแบบมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมไงทุกคนก็แบบเออเกมไหนแม่งไม่มีประตูถึงจะมีแม่งก็ไม่ได้ช่วยให้เล่นเกมเก่งขึ้นไง มันก็แบบเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะแม่งแม่งเผลอถ้ามีประตูเดี๋ยวก็หาว่าก๊อปอีกใช่ป่ะล่ะเออพี่เลยรู้สึกว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะที่คนเขาเอามาเป็นดราม่ากันนะแต่ว่าแบบก็มีแค่สิ่งเดียวนะที่พี่ไม่ค่อยชอบก็คือการซื้อ skin แล้วแม่งบวก stack นี่แหละเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่ามันปัญญาอ่อนมากเลยนะที่แบบทำไมต้องทำอ่ะเออทำเพื่ออะไรใช่ปะเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย จังหวะนี้อือหือว่าว่าจะลาดไม่ทันเลยก็แบบมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะสำหรับแบบความคิดพี่นะแบบว่าแบบเกมมันควรจะแบบผู้เล่นควรจะเท่าเทียมกันทุกอย่างดิ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยอืออีกนิดเดียวอุ้ยเหี้ยซาต้าจะตายแล้วอ่ะ คือเขาแบบก็แบบเขากลัว damage ที่ทำจากพี่ไงเขาก็แบบรีบหนีเลยนะ ถ้าอยู่ก็ตายอ่ะ เอาป้อมได้ป่ะเพื่อนโอ้แก๊กมันจะมาดึงนะผมถอยดีกว่าแทงแม่งก็ไม่อยู่กับ carry อ่ะครับผมก็ดูดิโอ้โหเหี้ยแม่ง เดี๋ยวฟาร์มก่อนดีนะใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นก็ถามว่าเกมสองเกมนี้ผมก็ยังแบบรู้สึกว่าเป็นเกมที่แบบคนเล่นเยอะนะทุกคนก็แบบ เราก็พยายามอย่าเป็นดราม่าอะไรกันขนาดนั้นนะทุกคนมันก็แค่เกมนะก็ต้องเข้าใจด้วยแบบอย่าทำตัวให้มันเหมือนกับเกมดิเออเราเป็นคนเล่นเกมเราไม่ได้เป็นเกมสักหน่อยครับผมอะไรครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้อือหืออีกนิดเดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาปะครับเอาปะครับอือหือโอ้โหไอซาต้าเขาจะบิน เนี่ยผมผมปล่อย ulti แล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอสูแม่งยิงโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งโป ไอ้เหี้ยแม่งมันยิงโดนผมได้ไงอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันมันรู้ได้ไงอ่ะแสดงว่ามันต้องใช้โปรเปิด map แน่เลย คือแบบมันจะมาหยามศักดิ์ศรีของแบบเกมเมอร์เก่านะคือผมนี่เป็นเกมเมอร์เก่านะแบบว่าเป็นแบบทุกเกมอ่ะที่ผมเล่นมาคือแชมป์หมดเออคือแบบชิงถ้วยหมดอ่ะ ขอรับหน่อยดิไม่ทันนะโอ้โหไอ้เหี้ยเกมเกมนำขนาดนี้แบบฝั่งตรงข้ามโคตรกากคือเขาก็แบบเห็นราศีในตัวผมไงแบบราศีผมแบบรุนแรงแบบว่าแบบเล่นแบบเกมแบบอุ้ยเหี้ยแบบที่มีที่คนนี้แบบเขาเป็นอดีตอ่า นัก cast เกม Free Fire ที่ดังที่สุดในโลกอะไรแบบนี้เขาก็เลยแบบไม่กล้าเล่นน่ะเห็นปะขนาดยิงยังยิงยังยิงเบ้าอ่ะทุกคนโอ้โหไอ้เหี้ยแบบโคตรโคตรกากอ่ะไอ้เหี้ยมันต้องไปหัดขึ้น scope หน่อยแล้วถึงโอ้ยเหี้ยไม่โดน โอ้ยเหี้ยแก๊กกูตายด้วยไอ้เย็นนะเพื่อน โอ้โหเหี้ยผมเกือบตายแต่ว่าเมื่อกี้ผมก็แบบ เหมือนประมาณแบบว่าแบบอุ้ยใจเย็นใจเย็น อีกนิดเดียวโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอีกนิดเดียวแม่งไอ้เหี้ยเลียวม้าแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแบบล้าชิบหายเลยอ่ะ โอ้ได้ปะเนี่ยโอ้โหเหี้ยไม่ได้ด้วยโอ้โหอะไรวะ แม่งทีมแม่งแบบโอ้โหกระโปงชิบหายดูดิไอ้เหี้ยแม่งตายเลยโอ้โหตายเป็นไงครับผมตายแล้ว โอ้โหอะไรวะแม่งแบบไอ้เสียชื่อนักแข่งเก่าเลยนะเนี่ยแบบเสียชื่อแบบว่าแบบเอ้ยแบบนักแข่ง Free Fire เก่านะเฮ้ย buff ฟ้ากูเกิดยังวะเพื่อน เฮ้ยเกิดพอดีเลยแก๊กดูให้หน่อยนะผมต้องต้องแบบ buff ฟ้าก่อนนะครับผมคือแบบพี่ก็แบบต้องต้องมี buff ฟ้าเคียงข้างกายพี่นะเพราะว่าแบบ ถ้ามี buff ฟ้าแล้วพี่แบบจะมี damage เพิ่มในตัวไงคือพี่จะแบบว่าแปลงร่างได้อะ เฮ้ยเปิด dark ได้ปะเนี่ย ที่จริงเราตี dark ได้นะทุกคนเพราะว่าแบบถ้าผมแบบเอาจริงขึ้นมาแบบกดกดตีทีเดียวตายอะทุกคนคือแบบ กด dark นี่แบบไม่ต้องตีเฮ้ยใจเย็นไอ้ที่มันมาได้ไงวะโปรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าคอมกู lag ว่าคอมกู lag แน่เลย ใจเย็นให้ตี dark เลยเหรอเพื่อนใจเย็นก่อนโอ้ยเหี้ยเพิ่งเอา ไอ้เพนมันอยู่นี่นะทุกคน เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแตกไปแตกไปเออหืออีหืออีหือ ผมยังไม่มีเลือดนะทุกคนโอ้ยใจเย็นถ้าถ้าเอาก็เอาให้สุดเพื่อน โอเคผมได้ dark แล้วเฮ้ยเลนล่างแม่งไม่มีใครกันซานิดแม่งทำอะไรอยู่วะโอ้ยเฮ้ยเอ้ยจบแล้ว ผมว่าผมต้องดันเลยนะคือดันยาวไปเลยอะโอ้ยเฮียแม่งแบบไม่มีคนกันอะทุกคนแม่งเสียป้อมฟรีเลยอะไอ้เฮียแม่งมึงยื้อได้ป่าวะเนี่ย ผมก็จะจะเอาป้อมไง เดี๋ยวเขายื้อไว้ให้นะทุกคนแม่งเปิดมังกรเลยแล้วกันตีป้อมเลยตีป้อมเลยครับผมคนจริงเขาตีป้อมครับผมผมนี่คนจริงบอกเลยไม่ใช่คนปลอมนะคือแบบว่าถ้าคนจริงนี่แบบว่าแบบผมต้องชงโอวัลตินทุกเช้าอะไม่งั้นก็ไม่ได้คนเลย โอเคครับผมเราตอนนี้เริ่มแรงแล้วนะทุกคนผมก็จะแบบขอเวลาฟาร์มอีกสักนิดนึงไอตอนนี้ผมเวลที่แบบเวลเวลล้านแล้วนะเออแบบเลเวลเลเวลล้านนะนี้ผมแย่ง buff ฟ้าแม่งเลย โอ้โหตอนนี้ผมยิงโคตรเร็วแล้วแรงด้วยนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่แบบแค่แค่แรงนะคือยิงเร็วด้วยอะ แต่เย็นแก๊กแม่งจะหาตีนไม่ให้ผมตลอดเลยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โหไอเชี่ยแม่งแบบไอเชี่ยแม่งโปรอ่ะแม่งมาตอนไหนก็ไม่รู้โอ้โหเหี้ยผมต้องออกดูดเลือดแล้วแหละ เอาออกก็เกิดเลยนะจังหวะนี้เพราะว่าทีมเขาแทงไม่เยอะเท่าไหร่ คือแบบเห็นป่ะเพราะผมแบบว่าขนาดแบบแค่ผมแบบเข้ามาอยู่ในทีมทีมก็มีแบบพลังในการโจมตีแล้วนะทุกคนคือแบบตัวผมนี่เป็นตัวเพิ่ม damage เลยนะคือไม่เหมือนกับ Free Fire นะครับผมที่ต้องซื้อ skin แล้วแบบบวก stack อ่ะเอออันนี้ไม่ไม่เหมือนนะน้องๆคือพี่นี่มี damage ในตัวนี่มีคือพูดง่ายๆคือมี stack ในตัวแบบอ่า stack แบบพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดนะน้องๆคือแบบเล่นอะไรก็เทพหมด เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งจบนะเฮ้ยกลับมาก่อนถอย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 ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยเขาจะจบจริงปะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเฮียทีมพวกนี้ก็กากที่ผายเลยแม่งไม่ได้ให้เล่นอะไรเลยเอ้ยสวยสวยสวยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย นี่นี่ยิงไปยิงไปยิงไปแตก โอ้โหใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนสานิดแม่งไม่มากันผมวะโอ้โหไอ้เฮียแม่งแบบทีมแม่งกระโปงเฮ้ยมันมันตายใกล้หมดแล้วนะทุกคนเราเข้าไปเก็บเรือมะได้นะ เนี่ยเรือมะอยู่เนี่ยโอ้ยเชี่ยโคตรเร็วเห็นป่ะแบบผมมานี่แบบมันหนีเลยเห็นป่ะมันกลัวไงคือแบบกลัว damage ในตัวผมไงว่าแบบเฮ้ยเหี้ยไอ้คนนี้มาแม่งกูต้องรีบถอยนะไม่งั้นแม่งตายแน่ ก็จะมีประมาณนี้นะน้องๆสำหรับพวกอ่า เกมข้อแตกต่างระหว่างเกมเกม Free Fire นะที่แบบว่าที่ผมเคย เล่นมาคือผมเคยเล่นจริงๆนะครับผมเกม Free Fire ไม่ได้แบบว่าโมนะแต่ว่ารู้สึกว่าเกมมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับผมในสำหรับคนเล่นผมก็เลยแบบเลิกเล่นมานะครับผมผมรู้สึกว่าแล้วก็ อย่างเช่นยูทูบเบอร์อ่าใหญ่ๆเขาก็ไม่ค่อยเล่นกันนะเขาก็จะเล่นเกมอื่นกันก็ไม่ใช่แบบว่าเกมมันแย่นะทุกคนแต่ก็ต้องแบบเออบางเกมมันแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ผมยิงแล้วผมยิงผมยิงผมยิง อืมเอาดีครับผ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 มโอ้โหอะไรล่ะครับโอ้เชียโดนโดดนะทุกคนแม่งแบบเออคือแบบถ้าไม่เอาทีมมาเขาเอาพี่ไม่ลงอะครับผมโอ้ยเฮียแม่งโปกชิบหายเลยไอ้เฮียแบบคือแบบถ้าไม่ถ้าไม่ลุมพี่ก็เอาพี่ไม่ลงอะครับผมก็บอกเราแบบ damage ในตัวพี่มันรุนแรงอะคือแค่พี่คนเดียวแม่งก็แบบคือทั้งทีมอะผมต่อให้เลยนะแบบว่าแบบทั้งสองทีมเลยแบบเขามามาบวกผมคนเดียวเขาเอาไม่ลงนะอันนี้เขาแบบคือเขาใช้โปรแบบหยุดให้ไม่พี่เคลื่อนไหวได้เห็นว่าตอนเขาดูดอะพี่ก็เลยตายนะแบบเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งจบได้ปะเนี่ยผมยังอยากเล่นต่ออยู่นะเอ้ยแบบขอเล่นแบบนานๆหน่อยเพิ่งสี่สิบสี่นาทีเองอะโอ้ยใช่ไหมซาต้าก็ตายง่ายชิบหายเลยโอ้ยจบแล้วปะเนี่ยเอ้ยเพื่อนถอยกลับมาก่อนได้เปล่าเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบไอ้เพนมันเกิดอยู่นะขอแบบเล่นแบบอยากได้แบบสักแบบสักสักยี่สิบคิวอ่ะน้องๆ เฮ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งเพนกากชิบหายเลยวะแม่งเอาเอาไฮยาเตะไม่ลงคือไฮยาเตะเป็น carry ไง carry แล้วผมได้เล่น carry มันก็เลยแบบบวก damage ไปด้วยนะน้องๆแต่ตีมังกรช่วยไอซานนี่ก่อนนะครับผมรู้สึกว่าแม่งจะฟาร์มตลอดเลยฟาร์มไม่รู้ฟาร์มอะไรนะฟาร์มไปก็ไก่อยู่ดี ไอ้เหี้ยผมได้ไข่ด้วยครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยแบบเห็นปะคือแบบคือ จี เอ็ม เขารู้นะว่าแบบไอ้ใครคนไหนเป็นคนตีมังกรตี dark นะคลิปก่อนก็ได้มังกรคลิปนี้ก็ได้ dark นะทุกคนเออคลิปนี้ก็ได้ไข่นะทุกคนก็แบบพี่ก็โหดนะเออเอา dark เลยปะเนี่ยเอ้ยจัด dark เลยเพื่อนจัด dark เลย เอ้ยผมได้ก่อเกิดแล้วจังหวะนี้ผมอยากแบบอยากหนึ่งห้าเลยนะทุกคนแบบว่าแบบขอแบบโหดได้เปล่าอ่ะเฮ้ย ถ้าแก๊กดึงโดนนี่แบบสวยไอ้เชี่ยมึงดึงอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหว่าวตลอดเลยแก๊ก อะไรของคุณวะ คือแบบคุณเล่นแบบนี้ไม่ได้นะแม่งเสียชื่อแบบอดีตสตรีมเมอร์เก่าเฮ้ยนี่จังหวะนี้ผม ulti ไปแล้วนะ อุ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย อืมเอาดีครับผมโอ้โหอะไรครับผมอะไรครับผมโอ้โหอุ้ยอีกนิดเดียว อือหือผมเกือบตายอ่ะทุกคนก็แบบว่าแบบใช้แบบทักษะที่ผมช่ำชองมาหลายล้านปีนะก็แบบไม่ตายอ่ะน้องๆเห็นป้าช็อตเมื่อกี้แบบโอ้โหแม่งไก่ว่ะทุกคนแม่งไก่ โอ้โหดึงไปโดนโอ้ยเฮียเขาจะจบเลยปะเนี่ยเขาน่าจะจบแล้วนะผมว่าเออน่าจะจบแล้วแหละก็แบบประมาณนี้นะน้องๆสำหรับคลิปนี้นะพี่ก็แบบจะเล่นประมาณนี้แล้วกันก็พูดรายละเอียดเกี่ยวกับเกมสองเกมไปแล้วนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พี่ด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีก่อนละไปละ
いたら戻らないと言って目指したのは青い青い青い。